สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 11 ตุลาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ ต่อมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศร่วมกันนะครับจังหวัดหยุดนะครับแอดมินอยู่ธนาคารพุธออกตลาดพฤหัสเสาร์อาทิตย์ครับ อ่ะนะครับ แอดมินออกตลาดแล้วพี่น้องนะครับพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศเป็นแนวคึกคักแห้งนะครับ ผู้ชมหลายหลายพี่น้องเป็นยางเลาะเหรียญมาเนาะ นะครับผ้ายางเลาะเหรียญ เป็นต่อราคากันอยู่นะครับ อยากมา145บวกแต่150น้ำสาวน้อยมาเนาะ นมก็ยังถือดูดมาเลยอาจจะเป็นแม่แยกโลกนะครับเขามันเป็นขุดเขามันก็เลยแบบว่า เป็นตอน30,000ครับ
ได้เงินนั่นเงินเด้ ได้เงินนี้ตั้นเงินเด้
ได้กันนะเนาะ สูงใหญ่ยาวนะครับ150บวก 30,000ลดให้500ท่านนะ30,000ลดให้500นะครับ ครับ อาจจะเป็นแม่แยกลูกนะครับเพราะว่านมก็ยังมีห้อยดูดนะครับว่าเป็นนมสาวนะครับ นมมีห้อยดูดนะครับ
ยังรุดให้เพิ่นหลายปานใดอ่ะ500นี่เลยเนี่ย
29,500นะครับ 29,500นะ จมูกดีหูดีนะครับหน้าตาดีอยู่นะครับสูงใหญ่นะครับ ดูกสวงดีนะครับ
ไล่รถมันพันมันพอดีแล้ว
29จบ ไปปิดจบ29นะ เรียบร้อยนะ29นะป๋าเป็นซื้อเรียบร้อยนะครับ ไปยังเบิ่งกันนะตัวนั้น เด็กหน่อย เด็กหน่อย เอ้า น้อยๆสายขุนนะค่าจังหวัดนะครับสายขุนเนี่ย
ห้อง6,000ครับ
6,000เอา ว่าตัวละ6,000ก็มีเด้อ เอาไปขุน เอา ไปเลี้ยง ปีใหม่พอดีไอ้กินเฟื่องนะครับ กินเฟื่องเขาให้เนี่ย6,000 <laughs> สูงประมาณ115นะครับ115นะ6,000นะสั่น เอาไปขุนไม่ขุนไม่อย่างนี้เดี๋ยวก็กินเฟื่องเขาให้แล้วก็เขาใหญ่กำลังสินะครับช่วงนี้กำลังม่านแล้วนะครับ กำลังถอกแล้วนะครับ เขากำลังสินี่นะเอา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
464
464
2612
2612เอาไปขุนเมือง เป็นได้กำไร ใหญ่อยู่เนี่ยครับ ผูน้อยๆเนี่ยไปข้าวเดียวนะครับ ครับ สายขุนสายขุนเนาะครับเอาผู้ใดสนใจสายขุน
200
สาวหน่อยงามๆต่อราคากันอยู่ ครับเป็นคู่นะสาวน้อยตัวแดงๆงามๆครับ
ต้องเอา
<laughs> สาวน้อยงามๆ
ครับ
เปิดราคาละเป็นไงนะครับ
19,500
19,500 19,500นะครับ ใหญ่เพิ่นจักบาทครับ
เย้เพิ่นห้อง20,000ครับ
20,000พี่น้องเอาเนี่ยนะครับโอ้ย้อนแสงพี่น้องนะขอโทษ
ตำนี้
ประกันตำหนิภายนอกเนี่ยเดี๋ยวไอ้มินยางพูดให้น้อง อ่ะพี่น้องนะครับตัวแดงเครื่องดำหนังหนานะครับ ท่ายืนงามพี่น้องครับ อ่ะขอแข้งขอขาดีเมิดนะครับ ประกันตำหนิภายนอกเครื่องดำทั้งโซโตนะครับใหญ่เพิ่น20,000ครับ สูง125บวกนะครับประมาณ125นะครับ เบิ่งนะครับ ท่ายืนนะ เอาหางเครื่องแข็งหางเครื่องแข็งนะครับ ตัวดีนะครับดูกสวงดีนะครับบือเรื่องนี้นะครับ หูสันตะวันนั่งนี่งามนะครับส่ง 19,500ครับ 19,500 ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
098
098
065
065
3090
3090 นะครับสนใจ
ครับงัวอยู่คำเขื่อนแก้วครับ
อยู่คำเขื่อนแก้วพี่น้องเอาสนใจ เลี่ยมดีน้องน้ำน้ำหน้านะ งาม หนังหนาขวัญอยู่หมองนางทับนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำเต็มเครื่องนะ เครื่องเต็มนะครับ เครื่องเต็มนะครับ ที่โบสถ์หน่อยเนี่ย เอา โบสถ์หน่อย สาวเท่าโบสถ์เงินมา ไปยางเลาะเหรียญข้างนะครับวันนี้นะครับ งัวเหนืองัวเหนือเป็นนัง นะครับงัวเหนือ แดงดี เอาย่างเหรียญไปนะย่างเหรียญไปนะครับ เอาบรรยากาศท้ายตลาดก็คึกคักด้วยมันคึกคักด้วย ครับ FC ก็ว่าไปถ่ายงัวงามๆให้เบิ่งน้ำเนื้อนะถ่ายแต่งัวขีดนั่นแหละครับ ก็เบิ่ง ปะปนกันไปเด้อพี่น้องครับ เพิ่นเอามาขายหมดนั่นแหละครับงัวขี้ลายเพิ่นก็ขายกันครับงัวงามเพิ่นก็ขายกันครับ ซื้อแต่งัวงามแล้วมันขาดทุนนะครับ ซื้อแต่งัวงาม ครับ บางท่าน
ถอยหลังก็ธรรมดา
ถอยหลังนะครับงัวจอย งัวโค้ง
เออบ่ยากบ่ยาก
งัวจอย งัวจอย งัวเท่าบวชหาครับบ่ค่อยเข้าสนามเนาะ งัวเท่า เอา ตัวนั้นแม่เป็นเนื้อทาง
มันยังไงนี่ฟัน
งัวจอยจังหวัดครับงัวจอย
13,000ครับ
13,000พี่น้องเอา
14,000ครับ
เอานี่14,000พี่น้องนะงัวเนี่ยนะ13,000 14,000เนาะงัวเท่า13,000แม่แยกลูกท้องว่างนะครับงัวโค้งเนาะ
ว่าอย่าไปนะ บ่มีแล้ว
อันนี้14,000พี่น้องนะมื้อนี้พอได้พอไปได้อยู่เด้ พอไปได้บ่ เอาเครื่องเหลืองนะครับ เครื่องเหลือง ลูกประมาณสองสามตัวนะแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ว่าจอย แม่นี่สูงร้อยแต่105นะครับ145บวกครับอันนั้นก็145บวกกันครับ145บวก กำลังขึ้นมั้ง นี่น้ำเมือกนะติดหางอยู่นะครับ ไปเลยบ่เอา ราคางัวจอย ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
097
097
0532
0532
844ครับ
844นั่นเอาเท่าบดนะครับ หัวเท่าบด ราคาพอเป็นขอบคุณครับ ครับ FC ก็ มองหาเท่าเอาไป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  ไปไป ไปไปไป นี่ใส่เกียร์ถอย <laughs> เอามือนี่คือคักนะครับตลาดแตกนั่นนะบรรยากาศ งัวดำเจ้าของหมดละ เป็นมินเล่งกัน ครับ ก็ ผู้ชมหลายทุกนัดนะครับ ทางนี้นะครับทางไทยเจริญนะครับ พ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยซื้องัวเลี้ยงดีดีนะครับ ที่ทางเพิ่นหลายนะครับที่ทางเพิ่นหลายนะครับ ที่ทางเพิ่นหลายนะครับ เพิ่นเฮ็ดปศุสัตว์นะครับ ไร่นาสาโทเพิ่นก็หลายนะครับหม่องเลี้ยงก็หลายนะครับ มีอีเหล่บ่ ชะโลเล่ พอได้เบิ่งอยู่นะครับ มันไปเบิ่งงัวจ่อยนะมันราคาเป็นจั่งใด ราคางัวจ่อย แอดมินพยายามเล็งอยู่มันมีงัวงามมัน บ่มีตัวใดเต็มปานใดนะครับ พอได้เบิ่งนะครับ อ๋อ มากไผมากมันดอกพี่น้องครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับมือใหม่นะครับอยากเลี้ยงงัวนะครับ ครับ มือใหม่อยากเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องครับอย่าไปห่าวใส่งัวงามหลายเด้อครับครับตัวอ้วนๆงามๆนะซื้อแต่ตัวอ้วนๆอยากเบิ่งแต่ตัวงามๆนะครับ ซื้อไปมันจ่อยไปหนาเด้อพี่น้องครับถ้าเลี้ยงบ่ดีมันจ่อยไปหนาครับราคามันชนเพดานนะครับ ครับ ถ้าซื้อก็ซื้องัวกลางๆนะครับงัวกลางๆเลี้ยงไปหนามันอ้วนไปหนานะครับ ครับมีโอกาสได้กำไรนะถ้าจะเลี้ยงทำกำไรนะครับ ครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบสวยงามก็เลี้ยงเบิ่งก็ซื้องามๆล่ะ <laughs> นะครับ เอา มื้อนี้กับนะครับ บรรยากาศก็พอสังเขปอยู่นะครับ ลูกค้าหลายเนาะ ลูกค้าหลายนะครับ นะครับ เพิ่นติดลูกค้าอยู่นะครับ เพิ่นบุญทางเพิ่น เพิ่นต่อราคาอยู่ ไปย่างเลาะเบิ่งนะ ครับ บ่ได้ถามราคาก็ไปอาศัยยืนฟังเพิ่นเอาก็ได้ครับ ใส่ยืนฟังเพิ่นเอานะ